ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่รัสเซียต้องตัดสินใจ เพราะว่าสหรัฐก็อาจจะใช้มาตรการคว่ำบาตรทางการค้า ถามว่าสงครามรัสเซียยูเครนถ้าจบกันได้อาจจะมีแรงเทขายนะ อาจจะสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์ก็เป็นไปได้ จีนเนี่ยจะเป็นประเด็นเลยแหละที่อาจจะทำให้ทองกลับมามีแรงซื้อกลับมาอีกรอบหนึ่งนั่นเกิดยังคุยกันไม่ได้แล้วต้องการกลับมาทำสงครามการค้าอันนี้เกี่ยวว่าก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้ทองเนี่ยมีโอกาสกลับไปที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
อีกส่วนหนึ่งที่เป็นความตึงเครียดในก่อนหน้านี้นะคะ คือสถานการณ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนะคะ ที่มีการขู่เรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างกันนะคะ แต่ว่าวันนี้รายงานออกมาล่าสุดนะคะ บอกว่าผู้นำสองฝ่ายตกลงน่าจะหารือประชุมสุดยอดซึ่งกันและกันนะคะ ในรอบ ห้า ปีเลยนะคะ ถ้ามีสงครามมีความตึงเครียดเนี่ย นักลงทุนอาจจะมองหา safe asset แต่ว่าถ้าตอนนี้บรรยากาศดูผ่อนคลายลงเนี่ย จะเกิดการขายทองคำหรือเปล่าคะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ในช่วงระหว่างวันทองขึ้นแรงนะคะ จุดที่พีคขึ้นไปสำหรับวันนี้เนี่ย ราคาก็ไต่ขึ้นไปถึงประมาณใกล้ๆ สามพันสี่ร้อย นะคะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็ค่อยๆย่อลงมาอีกแล้วนะคะ ปัจจัยที่มีผลในการผลักดันกดดันราคาทองตอนนี้คืออะไรคะพี่เก๋คะ
น่าจะเป็นเรื่องต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิสงครามการค้านะคะที่อาจจะ ต้องบอกว่าอาจจะเบาเบาบางลงบ้างนะคะแต่ว่าถามว่าก็ยังยังมีความที่อาจจะต้องติดตามอยู่เพราะว่า หลังจากที่ทรัมป์มีการประกาศใช้ อัตราภาษีใหม่นะคะกับหกสิบเก้าประเทศแล้วก็เริ่มมีผลบังคับใช้วันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ย อาจจะมีบางประเทศบอกว่าอืมฉันได้อัตราภาษีที่ต่ำลงเนี่ยแต่ว่าจะมี ลูกค้าหลายประเทศนะคะอย่างแคนาดาเอง ไต้หวันนะคะหรือว่าทาง ทางเม็กซิโกนะคะก็ยังได้อัตราภาษีที่ที่สูงอยู่สวิตเซอร์แลนด์อีกประเทศหนึ่ง นะคะตรงนี้ก็ยังเป็นช่วงของคิดว่ายังเป็นช่วงของการเจรจาต่อรองอยู่ นะคะแล้วก็น่าจะมีล่าสุดนะคะที่คุณกีตาร์รายงานไปว่าก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับอินเดียได้ทั้งที่เขาคุยกันมาหลายรอบมากนะคะ เราก็ทำให้ทรัมป์ก็ต้องใช้วิธีเดิมของเขาคือขู่ที่จะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากอินเดียอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ถามว่าทรัมป์ก็บอกว่าเออยังมีเวลาอีกสามสัปดาห์ที่จะใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนแหละเจ็ดสิงหาคมนะคะมันก็เลยพี่บอกว่าก็ก็มันก็อาจจะแบบเออยังยังมี ประเด็นที่เรื่องสงครามการค้าก็อาจจะไม่ร้อนแรงเท่ากับตอนที่วันที่สองเมษายน นะคะมันก็คนก็อาจจะยังรอดูอยู่ว่าเอ๊ะเขาจะเจรจาบรรลุข้อตกลงกันได้ไหมนะคะมันก็เลยแนวต้านประมาณ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ก็ยังยังเป็นแนวต้านที่ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ค่ะ
ค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็น ความตึงเครียดในก่อนหน้านี้นะคะ คือสถานการณ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนะคะ ที่มีการขู่เรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างกันนะคะ แต่ว่าวันนี้รายงานออกมาล่าสุดนะคะ บอกว่าผู้นำสองฝ่ายตกลงน่าจะหารือประชุมสุดยอดซึ่งกันและกันนะคะ ในรอบ ห้า ปีเลยนะคะ พี่เก๋ เรื่องนี้เนี่ยจะมีผลกดดันราคาทองคำไหมคะ เพราะว่าถ้ามีสงครามมีความตึงเครียดเนี่ย นักลงทุนอาจจะมองหา safe asset แต่ว่าถ้าตอนนี้ บรรยากาศดูผ่อนคลายลงเนี่ย จะเกิดการขายทองคำหรือเปล่าคะ
ค่ะก็ก็เอ่อพี่เก๋ว่าก็ยังเป็นช่วงของการที่จะเหมือนกับพี่เก๋ว่าสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะคะที่สหรัฐใช้วิธีการการต่อรองนะเพื่อที่จะให้รัสเซียเนี่ยเอ่อหยุดการทำสงครามที่แบบว่าก็ อาจจะต้อง อาจจะยังไม่หยุดทันทีนะแต่ถามว่าคนก็ยังให้ความสำคัญแต่จะไม่มากนะคะเหมือนช่วงช่วงสามปีที่ผ่านมาแล้วเราก็เริ่มชินๆแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่รัสเซียต้องตัดสินใจเพราะว่าสหรัฐก็อาจจะใช้มาตรการคว่ำบาตรทางการค้า ในช่วงเนี่ยอีก สองสาม วันข้างหน้าที่ทรัมป์ขู่รัสเซียนะคะพี่เก๋ว่าก็อาจจะต้อง อืมอาจจะต้องคุยกันแหละนะคะถ้าถามว่าสงครามรัสเซียยูเครนถ้าถ้าจบกันได้โอเคก็อาจจะมีแรงเทขายทองคำออกมาจากจากประเด็นตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งซึ่งมันก็เกี่ยวโยงกับกลุ่ม บริกส์นะกลุ่ม บริกส์สังเกตว่าจะเจออัตราภาษี ของของทรัมป์ที่สูงนะอินเดียเจอไปว่าอาจจะเจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แอฟริกาใต้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะบราซิลอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคือบราซิลอาจจะมีการยกเว้นสินค้าหลายๆตัวที่ส่งออกไปสหรัฐเพราะว่าบราซิลไม่ได้เป็นประเทศที่ เกินดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกานะอ่า สหรัฐอเมริกาไม่ได้ขาดดุลด้วยเขาไม่ได้อยากทำสงครามการค้ากับบราซิลเพียงแต่อยู่ในกลุ่ม บริกส์ เราก็อาจจะมีประเด็นเรื่องการเมืองเข้ามาก็เลยกลุ่ม บริกส์ ก็เลยโดนจับตามองเป็นพิเศษเพราะต่อต้านทรัมป์นะในเรื่องของภาษีการค้า ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นเอ่อเรื่องของสงครามเนี่ยอาจจะยังมีเหตุการณ์ที่พลิกผันได้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกับราคาทองคำมากนักแล้วนะคะ แต่คือถ้าจบจริงเนี่ย เพราะว่ารอบนี้ผู้นำถึงขั้นเจอกันเองนะคะ ถ้าจบจริง ได้หลังจากที่ยืดเยื้อมาสามปีเนี่ยผลกับทองจะมากน้อยแค่ไหนคะพี่เกศ
แต่ว่าอาจจะมีแรงเทขายนะ อาจจะสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์ก็เป็นไปได้ นะคะ แล้วก็อาจจะประเด็นตรงนี้อาจจะโอเค มันก็จะมาเกี่ยวโยงกับนะเรื่องเรื่องประเด็นเรื่องอัตราภาษีนำเข้าอีกนะคะก็ก็ไม่รู้ว่า กลุ่ม บริกส์ ถ้าเกิดแบบอ่อนๆลงเนี่ยเขาอาจจะได้อัตราภาษีที่ที่ต่ำลงหรือเปล่า อันนี้ถ้าต่ำลงก็โอเคก็จะส่งผลกระทบกับกับทองคำนะคะประเด็นตอนนี้ก็คืออย่างที่เก๋บอกประเทศคู่ค้าสำคัญที่ติด top สิบก็เจออัตราภาษีที่สูงอยู่กลุ่ม บริกส์ เองมียังมีหลายประเทศนะอย่างอย่างอินเดียก็อยู่ติด top สิบ ประเทศคู่ค้าหลักเหมือนกัน นะคะจีนอีกอ่ะจีนเราไม่ได้พูดถึงเลยอ่ะจีนเส้นตายสิบสองสิงหาคมวันแม่ เขาบอกว่าทรัมป์น่าจะขยายเวลาเส้นตาย จีนนี่จริงๆไม่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับสอง แล้วเป็นประเทศที่ เข้าใจว่าทรัมป์ต้องการจะทำสงครามการค้ากับจีนตั้งแต่ทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะคะทรัมป์ สองจุดศูนย์ ก็คงยังยังทำอยู่ เดี๋ยวว่าก็จีนเนี่ยเป็นจะเป็นประเด็นเลยแหละ ที่อาจจะทำให้ทองกลับมา มีแรงซื้อกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดขยายออกไปนักลงทุนก็อาจจะสบายใจแต่เราก็ไม่รู้นะขยายออกไปเท่าไหร่และช่วงหลังจากนั้นนะเกิดกันคุยกันไม่ได้แล้วต้องการกลับมาทำสงครามการค้าอันนี้ที่แบบว่าก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้ทองเนี่ยมีโอกาส กลับไปที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
จีนจะเป็นตัวแปรสำคัญ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือถ้าถ้ามีการตอบโต้กันทางการค้าถูกไหมคะ คือถ้าขยายเส้นตายเขาคุยกันได้ดีเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ปัจจัยบวกกับทอง แต่คือถ้าเกิดการตอบโต้มีสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ย นี่จะเป็นตัวที่ช่วยดันราคาทองคำ
ใช่ คือคือถ้าคุณกีตาร์จำกันได้ดีเนาะในช่วงช่วงเมษายนหลังจากที่สองเมษายนก็จะเห็นว่า มีการตอบโต้ภาษีกันนะอ่าฉันขึ้นเท่านี้อ่ะ ฉันก็ขึ้นกลับนะ สังเกตสหรัฐก็ขึ้นเท่านี้จีนก็ขึ้นตอบโต้กลับทันที จนมันพีคไปก็คือน่าจะประมาณวันที่ สิบสามเมษายนนะพี่แกจำจะจำผิดเป็นนิดหนึ่งกับประมาณกลางเดือนเมษายนน่ะที่กันมันสู้กันจนถึงที่สุดเลยอ่ะที่สหรัฐอเมริกาคิดอัตราภาษีกับกับจีน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจีนคิดกับสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พีคตอนนั้นสุดๆนะคะแล้วก็ทำให้อัตราภาษี ที่เขาเรียกว่า เฉลี่ยที่แท้จริงอ่ะตัว effective tax rate เนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นคือสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วตอนนี้ณตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อืมเพราะว่าเขาคิดคิดนะตอนนี้เขาคิดถึงว่าเอออัตราภาษีที่ตอนนี้เขาเขาลดกันมาชั่วคราวแล้วนะคะเก้าสิบวันก็คือสหรัฐอเมริกาคิดกับจีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจีนคิดกับสหรัฐอเมริกา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็จะมี add on ของที่ทำ หนึ่งจุดศูนย์ มาด้วยอีกนะคะตรงนั้นพี่เกี่ยวว่า ถ้ามันเกิดกลับไปตรงนั้นอีกอ่ะเออมันจะกลับไปไหมคงไม่กลับไปขนาดนั้นหรอกนะคะเพราะฉะนั้นพี่เก๋ว่าก็เลยคิดว่าอุณหภูมิสงครามการค้ามัน มันอาจจะมีการเจรจากันต่อไปแต่อุณหภูมิมันจะไม่ร้อนแรงเท่าตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่อาจจะมีผลกับทองคำนะคะ แล้วก็มีผลกับเงินดอลลาร์ด้วยก็คือเรื่องทิศทางดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ในช่วงตั้งแต่รอบวันศุกร์ที่ผ่านมา ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกานั้นออกมาตกต่ำกว่าที่คาดไว้เยอะนะคะ ตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ เรื่อยมาต่อเนื่องจนถึงช่วงของวันอังคาร ก็มีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ที่อ่อนแอมากกว่าคาดนะคะ ตลาดดูเหมือนว่าจะเริ่มเห็นว่าเศรษฐกิจแย่ลงหรือเปล่านะคะ ดอกเบี้ยควรจะเป็นขาลงหรือไม่ ดอลลาร์ก็เห็นการอ่อนค่าลงนะคะ พี่เก๋มองเทรนด์นี้ยังไงคะ เศรษฐกิจอเมริกาตกลงจริงๆแย่ไหม แล้วมันเพิ่มโอกาสการลดดอกเบี้ยของเฟดหรือเปล่าคะ
เออเพิ่มโอกาสแน่นอนนะคะสังเกตว่ามีผลกับทองเลยวันนั้นวันวันศุกร์นะ
ค่ะ
ทองขึ้นมาสี่สิบดอลลาร์ภายในแบบ เวลาแป๊บเดียวเองหลังจากเห็นตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll ออกมา ต่ำต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ นะคะคือแต่พี่เกดว่าที่สำคัญมันน่าจะเป็นการปรับปรับลดตัวเลขการจ้างงานย้อนหลังสองเดือนด้วยพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ยกลายเป็นเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งเอง สอง สอง สองเดือนต่ำมากๆแล้วก็ทำให้ตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll ต่ำกว่า หนึ่งแสน ตำแหน่งเนี่ยติดต่อกันมาสามเดือน นะคะคือคือรวมแล้วไอ้สองเดือนนั้นนะที่ปรับลดลงมัน สองแสนสามหมื่นห้าพัน ตำแหน่งคนละเรื่องเลยกับที่เคยประกาศว่าจะเพิ่มขึ้นตั้งแบบแสนกว่าตำแหน่งไม่เก็บว่า ตรงเนี้ยสะท้อนแล้วแหละตลาดแรงงานสหรัฐอ่อนแอเพราะว่าเราไม่เห็นตัวเลข เพิ่มขึ้นหมื่นหมื่นต้นๆไม่จำไม่ได้แล้วเนาะตั้งมาจะหลายปีนอกจากว่าช่วงช่วงโควิด สิบเก้า ตอนนั้นที่ต้องปลด คนงานแล้วมันตัวเลขมันลดลง นะคะแล้วก็แล้วก็จ้างงานก็เริ่มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคือถ้าเป็นช่วงเศรษฐกิจปกติพี่เกดว่าตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll จะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึงประมาณ สองแสน ตำแหน่งเนี่ยตัวเลขมันจะกลางๆประมาณเนี้ยตรงนี้ก็สะท้อนแล้วเป็นน่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าตลาดแรงงานอเมริกาอ่อนแอ แต่แต่ต้องระวังนะเดี๋ยวไม่รู้ประกาศอีกอีกเดือนหนึ่งตัวเลขออกมาพุ่งสูงขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเออความน่าเชื่อถือของของการเก็บข้อมูลตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่า คือถามว่ามันก็มีสองสาเหตุแหละนะคะเพราะว่าทรัมป์มีการปลด เจ้าหน้าที่ภาครัฐไปเยอะอะรวมทั้ง กระทรวงแรงงานด้วยนะ
ค่ะ
อ่าอันที่สองก็คือการเก็บข้อมูล survey ต่างๆนะคะอันนี้อันนี้ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยได้มาจาก survey ที่ ที่อาจจะต้องบอกกลุ่มตัวอย่างมันอาจจะไม่เพียงพอ ก็คือเจ้าหน้าที่อาจจะไม่พออย่างหนึ่ง อันที่สองก็คือ ภาคธุรกิจอาจจะตอบตอบข้อมูลแบบสอบถามมาไม่ไม่ไม่เพียงพออะไรด้วยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาตรงนี้ถามว่า ก็ ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าภาคการบริการจะบอกว่าตัวเลขน่าเชื่อถือไหมแต่ว่าเก็บจาก ไอ เอส เอ็ม น่าจะน่าเชื่อถือได้ ตัวเลขเกือบจะต่ำกว่าห้าสิบแล้วแหละประกาศออกมาวันอังคาร ห้าสิบจุดหนึ่ง ก็มีผลทำให้ทองขึ้นสี่สิบดอลลาร์เหมือนกันนะแต่ว่าอันนั้นใช้เวลาหลายหลายชั่วโมงเหมือนกันค่อยๆไต่ขึ้นมานะคะที่บอกว่า
ค่ะ
ก็เริ่มแล้วแหละภาคการบริการสัดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สหรัฐอเมริกานะโอ้ถ้าต่ำกว่าห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ย ภาคการบริการหดตัวเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
ว่าจริงๆถามว่าการตั้งกำแพงภาษีทรัมป์เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เต็มที่นะตอนนี้คิดแค่ภาษีขั้นขั้นพื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะแล้วถ้าเจ็ดสิงหาคมจะเริ่มกระทบนะ ถามไปถึงเรื่องดอกเบี้ยดอกเบี้ยตอนนี้โอเคตลาดมองว่าเอออาจจะลดดอกเบี้ยสามครั้งเลยเห็นตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll ออกมาย่ำแย่ นะคะก็ถามว่าก็ก็เป็นไปได้แหละเป็นไปได้เพียงแต่ว่าการประชุมที่แจ็คสันโฮลนะพูดถึงไปเลยวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม พาเวลอาจจะใช้เวทีนี้ส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุม เดือนกันยายนพี่เก๋ว่าเป็นไปได้ เพราะอย่างหนึ่งเขาอาจจะเห็นตัวเลขตลาดแรงงานเขาเป็นห่วงนะตลาดแรงงานเขาเป็นห่วง อันที่สองเขาเห็นเรื่อง อัตราภาษี นำเข้า tariff แล้วแหละ ที่จะใช้เจ็ดสิงหาคมแล้วเขาจะประเมินแล้วล่ะจะกระทบกับเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนเขาจะเห็นตัวเลขกันแหละก่อนหน้านั้นเขาบอกว่ายังไม่ยังไม่เร่งลดดอกเบี้ยเพราะว่ายังขอรอดูผลกระทบเรื่องเรื่องเงินเฟ้อจาก tariff อยู่เห็นว่าเขา ใช้เวทีนี้แหละนะคะแล้วก็จะเป็นเวทีที่ทำให้ ส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยเราก็ทำให้ทองเห็นว่ามีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะตลาดมองว่า
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงที่เหลือของปีนี้สามครั้งอาจจะต้องลดดอกเบี้ยทุกครั้งก็เป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการลดดอกเบี้ย ซึ่งเฟดเขาก็ดูกังวลมาตลอดคือเงินเฟ้อค่ะพี่เก๋ค่ะ ยิ่งภาษีนำเข้าถูกบังคับใช้ตัวของอัตราที่เป็น effective tax rate จริงๆเนี่ยก็ขึ้นมา โอ้จาก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาเป็น สิบแปด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นจนกระทั่งการลดดอกเบี้ยมันทำได้ยากไหมคะพี่เก๋
ก็เอ่อตัวที่ตัว effective tax rate ที่ที่คุณคุณกีตาร์พูดไปว่า
ค่ะ
เอ่อตัวสูงที่สุดในรอบเก้าสิบปีมันเงินเฟ้อมันต้องพุ่งสูงขึ้นแน่แต่จะเริ่มมีผลกระทบให้กับสิงหาคมเป็นต้นไปที่เริ่มใช้ตรงนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ก็อย่างที่บอก เอ่อ พูดตั้งแต่ปีนี้นะมันเฟดก็คงจะหนักใจอยู่สองเรื่องนะหลังจากที่ทำมา ว่าจะเลือกยังไงจะเลือกเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจหรือจะเลือกเงินเฟ้อดี เดี๋ยวว่าเขาเลือกเศรษฐกิจ เงินเฟ้อเดี๋ยวไป ดูทีหลังละงานนี่ว่าเขาคงต้องเป็นห่วงความน้ำหนักกับเรื่องเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเพราะว่าดอกเบี้ยจริงๆไม่ได้ลดมา
ค่ะ
มาหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ ที่ว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยไม่ได้ลดก็เป็นไปได้ว่าเออถึงจังหวะเวลาที่จะลดดอกเบี้ยดอกเบี้ยสูงนะอ่าประมาณ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นดอกเบี้ยที่สูงมากจะกระทบกับเศรษฐกิจ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ